ผู้ว่าตราดกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในชุมชน จี้แก้ไขชุมชนตนเองก่อน ขณะเรือนจำชั่วคราวเขาระกำเพิ่มการถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านพลังงานตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ด้านสองนักเตะตราด เอฟ ซี มั่นใจ ทีมพร้อมเปิดสนามแข่งกับขอนแก่น เอฟ ซี และสัมภาษณ์พิเศษวิเชียรทรัพย์เจริญกับการบริหารจัดการทีมตราด เอฟ ซี ตอนที่สอง ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
จังหวัดตราดกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านเน้นปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนพร้อมเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในชุมชน
ลำดับที่สองนายทวีเนตรเรืองผล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดตำบลเนินทราย อำเภอเมือง
นางสาวเบญจวรรณอ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กล่าวภายหลังการมอบหนังสือสำคัญและประดับเครื่องหมายอินทรธนูให้กับผู้ใหญ่บ้าน ที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่จากกระทรวงมหาดไทยจำนวนเจ็ดรายว่า ผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องถิ่น
ลำดับที่สี่นายทินวัฒน์เอี่ยมคุย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าตำบลแสงรุ่งอำเภอสัตหีบ
ฉบับที่สิบเอ็ด ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยกำนันให้ปฏิบัติงานในฐานะนายตำบลและผู้ใหญ่บ้าน ปฏิบัติงานในฐานะหัวหน้าราษฎร ดังนั้นผู้นำชุมชนจึงต้องร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน
ลำดับ
โดยเฉพาะการบำบัดทุกข์บำรุงสุข
ที่ห้า นายสุธีจิรามศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่
และการรักษาความสงบเรียบร้อย รวมไปถึงความมั่นคงภายในชุมชนของตนเอง ทั้งนี้ในส่วนของผู้นำชุมชนที่ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในการปราบปรามยาเสพติด อาชญากรรมทางจังหวัดมีนโยบายในการมอบประกาศนียบัตรยกย่อง เชิดชูเกียรติให้กับผู้นำชุมชนเป็นประจำอยู่แล้ว จึงขอให้ผู้นำชุมชนปฏิบัติงานให้เต็มความสามารถ สมดังที่ประชาชนได้ให้ความไว้วางใจ อย่างไรก็ตามจังหวัดยังขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน รวมทั้งดำเนินการตามวาระแห่งชาติที่สำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในชุมชนของตนเอง
นี่ก็เป็นเรื่องของผู้ที่จะไป ไปได้ดิบได้ดีที่อื่น
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำชั่วคราวเขาระกำ ปรับเพิ่มการถ่ายทอดเทคโนโลยีเศรษฐกิจพอเพียงแบบครบวงจรด้านพลังงาน
ของเรือนจำชั่วคราวเขาระกำนะครับแล้วเราได้ดำเนินการโครงการ
นายอเนกทองลอยหัวหน้าเรือนจำชั่วคราวเขาระกำเปิดเผยว่า
เศรษฐกิจพอเพียงในพระดำริ
ตามที่เรือนจำชั่วคราวเขาระกำได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำชั่วคราวเขาระกำซึ่งเป็นพื้นที่โครงการกำลังใจด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระราชดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาโดยการส่งเสริมการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้กับผู้ต้องขังก่อนพ้นโทษ รวมทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการผลิตสินค้าเกษตรคุณภาพให้กับเกษตรกรและประชาชนทั่วไป ซึ่งถึงแม้ว่าการดำเนินการของศูนย์จะสามารถยกระดับคุณภาพของพืชผักที่ผลิตได้ สิบหก ชนิด จนได้รับใบรับรองมาตรฐาน ระบบการจัดการคุณภาพปฏิบัติการทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืชก็คือ ปราศจากสารตกค้าง และการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ในผักที่ผลิตได้ แต่การดำเนินการยังเสียค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะค่าน้ำมันที่ต้องใช้เครื่องยนต์สูบน้ำเพื่อรดผัก ซึ่งทางเรือนจำชั่วคราวเขาระกำมีแนวคิดในการใช้พลังงานทดแทนมาผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ได้ทั้งแปลงผักในพื้นที่ โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานพื้นที่พิเศษเกาะช้าง และพื้นที่เชื่อมโยงองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ให้การสนับสนุนใช้พลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตกระแสไฟฟ้าในการสูบน้ำรดแปลงผักภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำชั่วคราวเขาสมิง โดยได้รับการสนับสนุนจากอบต.ประณีต จัดแผงโซลาร์เซลล์เก่ามาใช้ภายในศูนย์ด้วย จนสามารถลดค่าใช้จ่ายจากน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยในอนาคตจะมีการปรับมาใช้ในเรือนนอนของผู้ต้องขังอีกด้วย นอกจากนี้แล้วทางศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำชั่วคราวเขาสมิงจะได้มีการปรับเพิ่มการเรียนรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีเศรษฐกิจพอเพียงแบบครบวงจรด้านพลังงานทดแทนเพื่อให้ประชาชนและชุมชนที่สนใจได้มาศึกษาดูงานนอกเหนือจากการเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านเศรษฐกิจพอเพียงที่ดำเนินอยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วย
จำชั่วคราวเขาระกำนะครับแล้วเราได้ดำเนินการโครงการเศรษฐกิจพอเพียงในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพระพัชรกิติยาภาที่นำน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาใช้กับผู้ขังในเรือนจำนะครับในตอนนี้นะครับเราก็มีนโยบายที่จะ ให้เป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีเศรษฐกิจพอเพียงด้านพลังงานทดแทน แบบครบวงจรและยั่งยืนนะครับตอนนี้ในทางเรือนจำเราก็ได้ใช้ แผงโซลาร์เซลล์มาใช้ในการเกษตรนะครับมาใช้ในการลดน้ำเพื่อลด ลดพลังงานที่เราสิ้นเปลืองแต่ละเดือนหลายบาทเป็นไปในอนาคตถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ ใช้แผงโซลาร์เซลล์เป็นแสง เป็นพลังงานหลัก ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นพลังงานทด งานเสริม ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็จะประหยัดงบประมาณของภาครัฐไปได้มากนะครับก็ถ้าพี่น้อง เกษตรกรผู้สนผู้สนใจทุกท่านอยากจะ นำไปใช้ในบ้านท่านเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนก็มามาดูมาดูและเรียนรู้ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเรือนจำเขาเราได้ครับเรายินดียินดีที่จะให้ความรู้ยินดีที่จะถ่ายทอดให้โดยสมาชิกโครงการของเราครับมีอยู่หลายท่านเก่ง ที่จะให้ความรู้กับพวกเราด้วยครับ
สองดาวเตะตราด เอฟ ซี มั่นใจ ตราด เอฟ ซี มีความพร้อมเปิดสนามแข่งขันขอนแก่น เอฟ ซี ระบุทั้งนักเตะและทีมเวิร์กดีมีคุณภาพ ก่อนการแข่งขันระหว่างทีมตราด เอฟ ซี และทีมขอนแก่น เอฟ ซี ในวันที่ สาม มีนาคมที่จะถึงนี้ และต้องเดินทางไปแข่งขันที่จังหวัดขอนแก่น รัฐพรแซ่ตันกัปตันทีมและธีรทัศน์ชัยบุญเรือง ได้มีความเห็นกับเรื่องนี้ดังนี้
เราเราเราซ้อมกันมาก็ น่าจะร่วมเกือบสองเดือนแล้วครับก็สภาพความพร้อมก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับครับผมก็เหลือรูปแบบ อีกนิดหน่อยครับ ก็เราเราไปเยือนเขามันเขาเจ้าบ้านครับเขาเล่นลีกสูงสุดมาแล้ว เราก็เป็นรองอยู่แล้วครับแต่ก็ต้องพยายามครับเพราะอาทิตย์นี้ดูจากการฝึกซ้อมแล้วก็ ก็น่าน่าจะดีครับครับผมก็มันเป็นแมตช์อุ่นเครื่องครับ ขึ้นขึ้นชื่อว่าแมตช์อุ่นเครื่องแล้วครับก็เราก็ไม่ได้เน้นผลอะไรมากมายแต่เราเล่นกันระบบทีมว่าเราเล่นกันเข้าหรือเปล่าแค่นั้นครับครับผม ครับก็เราเตรียมทีมกันมาครับเราก็มีความพร้อมอยู่แล้วครับเราก็ต้องไปวัดกันในสนามครับครับผม
ก็ผมว่าก็กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเท่าเท่าที่ลงเราลงไปลงทีมในสองแมตช์หลังที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเริ่มแบบเออมันเริ่มความเข้าใจระบบอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นนะครับ ก็ผมว่ามันก็ถือเป็นแบบ เหมือน เหมือนว่านิมิตหมายที่ดีที่ว่าเออเราสามารถทำผลงานได้ดีอะไรเงี้ยก็จะเป็นกำลังใจให้เราแบบเออไปแข่งครับผมว่าถ้าเราไม่ เราเล่นเล่นด้วยด้วยด้วยความมีวินัยในเกมรับแล้วแล้วใช้เออแบบโต้กลับเขาอะไรเงี้ยครับถ้าทุกคนมีวินัยอะผมว่ายังไงก็ต้องมีแต้มมีแต้มแล้วถ้าเกิดเล่นในบ้านเนี่ยผมว่ายังไงมันมันน่ามีโอกาสเก็บสามแต้มได้เหมือนกันนะครับมันคือ ผมว่ามันลักษณะตอนนี้คือเขาก็เริ่มเตรียมทีมผมว่าบอลบอลบอลแมตช์แรกๆเนี่ยผมว่าจับทางกันยากครับผมว่ามันมันก็มีโอกาส มีโอกาสว่าเออมันออกได้หลายหน้าครับ ครับ
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้ เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
สัมภาษณ์พิเศษวิเชียรทรัพย์เจริญกับการบริหารจัดการทีมตราด เอฟ ซี ตอนที่สอง
ห้าห้านัด
เมื่อวานนี้ตราด เอฟซีได้สัมภาษณ์นายวิเชียรทรัพย์เจริญประธานที่ปรึกษาสโมสรตราด
หนักหมดเลยครับ หนักหมดเพราะว่า เรา เราเจอแล้วทั้งนั้นแล้วก็คิดว่า
เอฟซี ซึ่งตอนนี้จะเป็นการเสนอตอนที่สอง
ระยองเขาก็ไม่เบา ผมเชื่อว่าทีมที่เงียบๆเนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาไม่มีอะไร
ในเรื่องของการบริหารจัดการทีม ว่าจะมีแนวทางในการดำเนินการอย่างไร
ผมยังเรียนว่าสิบแปดทีมนี้สนุกครับท่านจะไม่ได้
ดังต่อไปนี้
ดูบอลห้าห้านัดหนักหมดเลยครับหนักหมดเพราะว่า เราเราเจอแล้วทั้งนั้นแล้วก็คิดว่าระยองเขาก็ไม่เบา ผมเชื่อว่าทีมที่เงียบๆเนี่ยอย่าไปคิดว่าเขาไม่มีอะไร ผมยังเรียนว่าสิบแปดทีมเนี่ยสนุกครับท่านจะไม่ได้ดูบอลที่ประเภทยิงกันห้าหกศูนย์นะครับ แล้วผมเรียนว่าเราก็สู้ครับ บางคนกลัวว่า เราจะอ่อนถึงโดนเขาขนาดนั้นผมก็เชื่อว่า เด็กเขาช่วยกันดีแล้วก็ช่วยกันวิ่งดี อยากจะให้การเล่นในบ้านกับการเล่นนอกบ้านเปลี่ยนไปนะครับอยากให้เด็กเขามีความรู้สึกว่าถึงเล่นนอกบ้านเขาต้องเตรียมพร้อมกว่าเล่นในบ้านเพราะบ้านเนี่ยเรามีคนเชียร์เยอะ นะครับผมเรียนว่าสิบแปดแมตช์เอ้สิบเจ็ดแมตช์ที่จะเล่นเลกแรกเนี่ย เอ่อคนตราด ก็ให้กำลังใจนะครับเพราะว่าสู้เต็มที่นะครับแต่รู้ว่าคนตราดนั้น อยากให้ทีมชนะ และผมเชื่อว่าตัวพวกผมแล้วก็ทุกคนนะครับทั้งสื่อมวลชนทั้ง ทั้งสตาฟตั้งใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมชื่นชมเด็กทุกคนตั้งใจมากครับแล้วก็เขารื่นเริงแล้วก็สนุกสนาน การ ปัญหาอะไรกันไม่มีนะขอขออย่างเดียวผมขอสตาฟว่าให้พูดกับเด็กด้วยคำที่ไพเราะแล้วก็โคนันทวิสารท่านเอาคนที่เล่นเก่งมาอยู่กันหลายๆคนท่านต้อง ต้องแสดงความเก่งโดยการทำให้เขาเก่งนะครับไม่ใช่ทำให้เขาหมดแรงหรือหมดเรี่ยวหมดแรงในการนั้นเพราะนั้นผมว่าตอนนี้เราพร้อมพร้อมที่จะไป แล้วก็กระหายนะครับที่จะเล่น เหมือนตอนนี้ก็คิดว่าคนตราดก็อยากดูเหลือเกินแล้วนะครับก็ต้องขอโทษว่าเราเป็นจังหวัดที่ความพร้อมน้อยหน่อยสนามเราไม่มีต้องมาไกลมากนะครับเพราะเรามีอย่างนี้แล้วเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาเร็วขนาดนี้นะครับก็ก็มันธรรมดาครับท่านเราเราใหม่แล้วก็ตัวผมก็อยู่ในสมัยที่ฟุตบอลไม่ได้เป็นบอลอาชีพอย่างนี้นะครับ ก็ เราเราอยากจะให้ บอกว่า our style ในสไตล์เราครับ คืออย่าไปเทียบว่าถ้าคนเคยอยู่เมืองทองแล้วบอกว่าที่เมืองทองเขาทำอย่างนี้เคยอยู่ที่เทโรบอกเทโรทำอย่างนี้ ตราดทำอย่างไรที่จะทำให้เด็กดีที่สุดเราต้องพยายามทำ เราไม่มีเครื่องบินเราก็มีรถยนต์นะแต่เราก็ต้องใช้วิธีการว่าอย่าอย่าไปนั่งรถยนต์จนกระทั่งเด็กเล่นไม่ได้นะเพราะนั้นเด็กทุกคนเนี่ยจะบอกว่าอะไรเนี่ยบอกเราเลยเรายินดีแต่เพียงแต่ว่าการไปพักที่อื่นมากนานค่าใช้จ่ายก็สูง นะครับเราไม่ใช่มีทีมที่ทีมที่ มีเงินมากเหมือนทีมอื่นแต่ก็ขอให้เป็นทีมที่อย่าไปติดเงินเด็กอย่าไปทำให้เด็กเดือดร้อนเพราะเขามีครอบครัวเพราะนั้นผมเรียนว่าก็พยายามนะครับพยายามทำว่าทำให้ดีที่สุดและผมเชื่อว่าคนตราดมีน้ำใจนะครับทุกคนที่มาเล่นตราดเนี่ยเขาเชื่ออยู่อย่างก็คือตราดกิตติศัพท์ก็คือ เราทรีตกับเขาดีแล้วก็ดูแลเขาอย่างดีครับก็จะเป็นกำลังใจ
นัดแรกที่จะเปิดสนามที่ตราด
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
จังหวัดตราดเชิญชวนข้าราชการประชาชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงพระราชินี นางสาวเบญจวรรณ อ่านเปลือง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด กล่าวระหว่างการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดตราด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่า ตามที่มูลนิธิน้อมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระราชินูปถัมภ์กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมณฑลถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูป ทำพิธีเจริญพุทธมณฑลทุกวันขึ้นเก้าค่ำ เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที จำนวน สิบสาม ครั้ง ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยในส่วนของกระทรวงมหาดไทยได้เป็นเจ้าภาพเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที โดยมีศูนย์กลางการจัดงาน อยู่ที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดตราด กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ต่อหน้าองค์พระแก้วมรกตจำลองและพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์ พร้อมกันกับจังหวัดอื่นทั่วประเทศ โดยมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่การจัดพิธี จากวัดโยธานิมิตร พระอารามหลวงมาจัดที่วัดไผ่ล้อม ตำบลบางพระ อำเภอเมืองตราด เนื่องจากพระอุโบสถวัดโยธานิมิตรมีพื้นที่จำกัด และยังมีพระสงฆ์จำนวนอีก เก้าสิบเก้า รูป ร่วมเจริญพระพุทธมณฑลด้วย จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ในการจัดพิธีดังกล่าว ซึ่งทางจังหวัดขอประชาสัมพันธ์ให้ข้าราชการ ประชาชนได้รับทราบในการเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้ผู้ที่มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคทุนทรัพย์ในการจัดพิธีเจริญพุทธมณฑล พร้อมทั้งถวายปัจจัยแด่พระสงฆ์ที่ร่วมพิธีได้ที่สำนักงานจังหวัดตราดชั้น สาม อาคารศาลากลางจังหวัดตราด ภายในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้
และเตรียมความพร้อม
จังหวัดตราดสร้างเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน
เข้าสู่ ประชาคมอาเซียนในโอกาสต่อไป
นายวิเชียร ทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมโครงการ
ที่ ในฐานะของ
สร้างเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน
ร่วมติดตามนำเสนอข้อมูลข่าวสารการอบรมในครั้งนี้ด้วย
หรืออปมช
ซึ่งคาดว่าผู้เข้ารับการปมชเข้าอบรมความรู้เพิ่มเติมระดับสำนักประชาสัมพันธ์เขต
ซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตราด ดำเนินการจัดขึ้นตามนโยบายของกรมประชาสัมพันธ์
แล้วก็จะศึกษาดูงานใน
ในการสร้างอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน
หลังจากการจัดอบรมแล้วนะคะกรมประชาสัมพันธ์ได้จัดสรรช่วงเวลาของสวทในพื้นที่
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ให้กับอปมชจัดรายการวิทยุ
โดยได้รับการสนับสนุนจากวิทยากรจากทีมงาน
การทำงานกับชาวบ้าน
อปมช
ตลอดจนช่องทางการประชาสัมพันธ์ในจังหวัดตราด
จากรุ่นที่ผ่านมา ในการติดต่อประสานงานและมีคณะวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราด
กรมจะมีการให้ความรู้ทางด้านการเมืองการปกครองของไทย การเขียนข่าวเพื่อการตลาดกับประชาชน
หรือกกต. ตราด และสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดตราด
การจัดอบรมอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน
หรือสำนักงานกศน.ตราด
หรืออปมช จังหวัดเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากรัฐสู่ประชาชน
จัดขึ้นที่ห้องประชุมเฟื่องฟ้า โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปาอำเภอเมืองตราด
รวมทั้งจัดอบรมอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน
โดยมีผู้นำชุมชนประชาชนผู้สนใจ
การจัดการข้อมูล
จากหมู่บ้านและชุมชนในจังหวัดตราด
ด้านการประชาสัมพันธ์ของจังหวัดตราดบ้านเรา
ร่วมเป็น อปมช
ให้มีศูนย์ข้อมูล
จำนวนสี่สิบคน โดยเข้าร่วมโครงการในระหว่างวันที่
นอกจากจะ
ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
ได้เผยแพร่แล้ว
นางสาริกาวรรณรัตน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดตราดกล่าวว่า
ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
การฝึกอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นตามภารกิจของกรมประชาสัมพันธ์ที่มอบหมายให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทุกจังหวัด
ที่กว้างขวาง ผ่านทางสื่อ ใน ให้กับ อปมช
จัดอบรมเพื่อสร้างอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน
ได้ผลิตและเผยแพร่รายการ เพื่อฝึกฝนและผู้ชมกรมประชาสัมพันธ์
เพื่อเป็นเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ในการสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจ
ซึ่งนอกจากจะจัด ให้มีการอบรมแล้ว
เผยแพร่ความรู้ข่าวสารจากรัฐสู่ประชาชน
เสนอ พร้อมทั้งได้นำข้อเสนอจากท้องถิ่นหรือชุมชน
รวมทั้งสะท้อนปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่
ส่งกลับมาให้ โดยเฉพาะการสร้างเครือข่าย
ให้หน่วยงานภาครัฐได้รับทราบ
บุคคล
เพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว
ด้านการประชาสัมพันธ์ในท้องถิ่น
ถูกต้อง
ให้ได้รับรู้
ก่อให้เกิดความร่วมมือที่ดี
ข้อมูลข่าวสาร
ระหว่างภาครัฐและประชาชน
โลกไร้พรมแดน
สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้มุ่งให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม
ซึ่งทุกวันนี้นั้น ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งก็ได้นี้ถือเป็นนโยบาย
ในด้านการเมืองการปกครองของไทย การเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์
สำคัญ นะครับของประเทศ
กลยุทธ์ในการจัดรายการวิทยุให้น่าสนใจ
ในการที่ จะบริหารกับ
ศิลปะการทำงานกับชาวบ้าน ตลอดจนช่องทางการประชาสัมพันธ์ในจังหวัดตราด ซึ่งหลักสูตรที่จัดขึ้นนี้เป็นหลักสูตรเดียวกันทั้งประเทศ โดยให้ผู้เข้ารับการอบรมปฏิบัติได้จริงในแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้หลังจากการฝึกอบรมแล้ว กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดสรรเวลาของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยหรือสวทในพื้นที่ ให้เหล่าอปมชร่วมจัดรายการวิทยุ หรือให้อปมชเผยแพร่ข่าวทางสื่อในท้องถิ่นอย่างมีทักษะ รวมทั้งให้อปมช ร่วมเป็นเครือข่ายส่งข่าวกลับมายังสำนักงานประชาสัมพันธ์ เพื่อเผยแพร่ด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากการฝึกอบรมแล้ว จะมีการคัดเลือกผู้แทนอปมช เข้าอบรมความรู้เพิ่มเติมในระดับเขต ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด จังหวัดจันทบุรี พร้อมทั้งศึกษาดูงานในระดับประเทศที่กรุงเทพมหานครต่อไป
เข้าอบรมความรู้เพิ่มเติมระดับสำนัก
พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้า มีอากาศร้อนและมีฟ้าสลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และสำหรับไม้ผลที่อยู่ในระยะเจริญเติบโตทางผล ชาวสวนควรดูแลให้น้ำอย่างเหมาะสม เพราะหากได้รับน้ำไม่เพียงพอ จะทำให้ผลชะงักการเจริญเติบโตและผลผลิตด้อยคุณภาพ นอกจากนี้แล้วสภาพอากาศยังแห้งแล้ง ชาวสวนควรระมัดระวังการป้องกันการเกิดอัคคีภัย โดยทำแนวกั้นไฟรอบสวน และหลีกเลี่ยงการจุดไฟ หากมีความจำเป็นควรดับให้สนิททุกครั้งหลังเลิกใช้งาน ขณะที่วันที่ สามถึงห้า มีนาคมนี้ จะมีฝนตกฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรง เกษตรกรควรตรวจสอบอุปกรณ์ที่ผูกยึด ค้ำยันกิ่งและลำต้นของไม้ ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคงแข็งแรง เพื่อป้องกันการหักโค่นเมื่อมีลมแรง
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก ก้าศูนย์ แปดหนึ่งแปด หนึ่งแปดห้าห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา และพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์